สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คนของหมิงถังมา ลีมินย่อตัวลงที่พื้นดวงตาใสของนางกระพริบตาจ้องไปที่จางลั่วเฉินและถามว่า เป็นอย่างไรบ้างอาการบาดเจ็บฟื้นฟูแล้วหรือยัง จางลั่วเฉินส่ายหัวแล้วกล่าว อยากจะหายดีอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาถึงสามวัน จางลั่วเฉินอยากจะฟื้นฟูอาการบาดเจ็บจริงๆแล้วอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาหนึ่งเดือนแต่ที่เขาบอกลีมินว่าสามวันก็เพราะว่าเขาเตรียมจะเข้าไปรักษาอาการบาดเจ็บในโลกของม้วนภาพ ลีมินยิ้มแล้วกล่าวเจ้าโอหังอย่างนั้นน่ะกระทั่งเงาของจักรพรรดิหญิงยังฟันลงไปตอนนี้รู้แล้วสินะว่าบาดเจ็บเป็นอย่างไร <coughs> อวัยวะภายในของจางลั่วเฉินเจ็บมากเขาไอออกมาปากก็มีเลือดไหลออกมา ลีมินรีบเข้าไปตบที่หลังของจางลั่วเฉินและกล่าวว่าอย่ารีบอย่ารีบเห็นเจ้าบาดเจ็บขนาดนี้ข้าไม่มีทางทิ้งเจ้าไม่สนใจหรอกมาเช็ดเลือดก่อนอายาที่แท้เครื่องเสียงก็มีช่วงเวลาที่อ่อนแอ น่าสงสารเสียจริง และนางก็เอาผ้าเช็ดหน้าผืนบางออกมายื่นให้จางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินยิ้มและรับผ้ามาเขาได้กลิ่นหอมของกล้วยไม้จางๆลอยมา มองไปบนผ้าเช็ดหน้าก็เห็นว่ามีลายปักดอกกล้วยไม้เอาไว้อย่างประณีตงดงาม เห็นอย่างนี้ก็รู้ว่าเด็กสาวตรงหน้าเป็นคนที่เก่งการเรือนใช้ได้ เขาเช็ดเลือดที่มุมปากและส่งผ้าคืนให้นาง ขอบคุณมาก ได้ยินว่าเลือดของครึ่งเซียนสามารถขายได้ราคาดีไม่น้อย มือเล็กขาวราวกับหิมะคู่นั้นของนางหยิบผ้าเช็ดหน้าแล้วมองรอยเลือดบนนั้น ดวงตาที่เคยใสแจ๋วก็มีประกายออกมา ที่หน้าผากของจางลั่วเฉินมีเส้นดำคล้ำขึ้นมาเขารู้สึกว่าการที่นางเอาผ้าเช็ดหน้าให้เขาก็เพราะต้องการได้เลือดของครึ่งเซียน เอ๊ะ หืม และในตอนนี้เองภายในเขตพลังสมาธิของจางลั่วเฉินก็มีพลังที่แข็งแกร่งสายหนึ่งสั่นไหว มีคนไล่ตามมาแล้ว สีหน้าของจางลั่วเฉินเคร่งเครียดมากเขามองไปยังปากทางถ้ำ แม้ในสถานการณ์ที่บาดเจ็บหนักอย่างนี้จางลั่วเฉินก็ยังแผ่พลังสมาธิออกไปตรวจสอบรอบบริเวณเพื่อป้องกันคนที่ไล่ตามมา ลีมินตกใจมากราวกับกระต่ายสีขาวตัวน้อยที่ตื่นตูม นางรีบไปหลบหลังจางลั่วเฉินทันที เสี่ยวเฮยที่เดิมหมอบอยู่กับพื้นก็กลิ้งตัวลุกขึ้นทันทีดวงตากลมโตสีดำของมันเป็นประกายและกล่าวภาษาคนออกมาว่า การไล่ตามมาถึงที่นี่ดูแล้วมีความอดทนไม่น้อยเปิ้นหวังจะไปจัดการเขาเอง อย่าเพิ่งรีบ จางลั่วเฉินขวางเสี่ยวเฮยไว้ ในใจเขารู้สึกแปลกใจมากว่าใครกันที่สามารถตามมาได้เร็วขนาดนี้ ดูแล้วอีกฝ่ายเองก็รู้ว่าจางลั่วเฉินพบไอบนร่างของเขาแล้วดังนั้นเมื่อมาถึงนอกถ้ำจึงหยุดเท้าลง ข้าคือฮั่วอินของหมิงถัง พบคุณชายจาง เสียงหนึ่งดังมาจากปากถ้ำเข้ามาภายใน ลีมินลอบตกตะลึงและกล่าวเสียงต่ำกับจางลั่วเฉินว่า ฮัวอินคือหนึ่งในหนึ่งร้อยแปดเซียนของหมิงถังได้ยินว่าคนคนนี้เลี้ยงลิงหกหูไว้ตัวหนึ่งสามารถได้ยินเสียงลมพัดหญ้าห่างออกไปหนึ่งหมื่นลี้ได้ และยังสามารถรับรู้ถึงกลิ่นไอที่เบาบางได้ฮัวอินอาจจะอาศัยความสามารถของลิงหกหูนั้นถึงได้ตามพวกเรามาได้เร็วอย่างนี้ จางลั่วเฉินเงยหน้าขึ้นและจ้องไปที่หลี่มิน เด็กสาวคนนี้รู้เรื่องของยอดฝีมือในโลกคนหลุนดีมาก นับว่าพอที่จะเทียบกับเซียนหนังสือสามารถความสามารถได้เลย แต่ว่า จางลั่วเฉินกลับแปลกใจกว่าว่าคนของหมิงถังทำไมถึงได้มาหาเขาได้ จางลั่วเฉินกล่าว ท่านตามมาที่นี่มีเรื่องอะไรกันแน่ ประมุขน้อยของพวกเราอยากจะพบท่านสักครั้ง ฮัวอินกล่าว ประมุขน้อยของหมิงถังเหรอ ถูกต้อง กับคนของหมิงถังแน่นอนว่าจางลั่วเฉินมีความรู้สึกดีด้วยไม่น้อยและไม่ได้รังเกียจ เพียงแต่ว่าเขามีความรู้สึกที่ดีกับคนของหมิงถังแต่ว่าคนของหมิงถังไม่เห็นว่าจะรู้สึกดีกับเขาเลย จางลั่วเฉินกุมหน้าอกที่เจ็บไว้และกล่าวด้วยไอที่อ่อนแอว่า ตอนนี้ข้าไม่อยากพบใครแค่อยากจะรักษาตัวเงียบๆเชิญท่านเถอะ ลี่มินกัดริมฝีปากแน่นนางอยากจะเตือนจางลั่วเฉินมากกว่าประมุขน้อยของหมิงถังนั้นจะล่วงเกินไม่ได้แต่ว่านางเห็นจางลั่วเฉินปฏิเสธอีกฝ่ายไปแล้วก็ไม่ได้กล่าวอะไรอีกเสียงของฮั่วอินไม่ได้ดูเป็นมิตรอย่างเมื่อครู่อีกน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนมาเยือกเย็นแล้วกล่าวว่า อย่าว่าที่ข้ากล่าวตรงๆคุณชายจางคือนักโทษของราชสำนักตอนนี้ยังบาดเจ็บอีกหากว่าไม่มีใครคุ้มกันเกรงว่าคงมีชีวิตได้อีกไม่นานจางลั่วเฉินขมวดคิ้วและไอออกมาพลางกล่าวว่า <coughs> ประมุขน้อยของหมิงถังปกป้องข้าได้เหรอ ฮั่วอินกล่าว ประมุขน้อยชื่นชมพรสวรรค์และจิตใจกล้าหาญของคุณชายจางมากอย่างไรทั้งแผ่นดินนี้คนที่ไม่กลัวจักรพรรดิหญิงก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นขอแค่เจ้ายอมส่งเถ้ากระดูกจักรพรรดิฝอมา ประมุขน้อยพวกเราก็ยินดีจะรับเจ้าไว้แค่เจ้าเข้ากับหมิงถังต่อให้เป็นฝ่ายการทหารก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้ ประมุขน้อยของหมิงถังมาที่หยวนฟู่เดิมก็ได้ยินว่าจางลั่วเฉินปรากฏกายขึ้นและอยากจะมาชิงเอาเถ้ากระดูกจักรพรรดิฝอบนร่างของจางลั่วเฉินมา ตอนนี้จางลั่วเฉินบาดเจ็บหนักก็คือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะชิงเอามา แน่นอนว่าหากว่าสามารถอาศัยโอกาสนี้รับจางลั่วเฉินเข้ามาหมิงถังได้ ให้ทำเรื่องต่างๆให้เขาแน่นอนว่าก็จะยิ่งดีที่สุด ที่แท้ก็เพื่อเถ้ากระดูก จางลั่วเฉินนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า หรือว่าเจ้าไม่กลัวว่าข้าเข้าไปในหมิงถังแล้วจะไปลบชื่อเสียงของเขาหรือไปแย่งชิงตำแหน่งประมุขน้อยของเขาเหรอ ฮั่วอินยืนอยู่นอกถ้ำเขาลูบหัวของลิงหกหูเบาๆแล้วยิ้มเย้ยหยันว่า ประมุขน้อยหมิงถังมีแต่แซ่คงเท่านั้นต่อให้เจ้ามีพรสวรรค์สูงส่งเท่าใด ก็ไม่สามารถชิงชื่อเสียงของประมุขน้อยได้วางใจเถอะประมุขน้อยเป็นคนที่ใจกว้างมากไม่มีทางอิจฉาคนในคุ้มครองขอแค่เจ้ามีพรสวรรค์สูงพอ ประมุขน้อยก็จะต้องให้ทรัพยากรแก่เจ้าบ่อยๆแน่และยังจะฟูมฟักเจ้าด้วย ลีมินกระพริบตาและกล่าวเสียงต่ำข้างหูจางลั่วเฉินว่า
ฟังดูแล้วก็ไม่เลวนะ จางลั่วเฉิน ไม่อย่างนั้นเจ้าตอบรับสิ ในเขตกลางกำลังของหมิงถังมหาศาลมาก แค่เข้าไปอยู่ภายใต้ประมุขน้อยของหมิงถัง วันหลังก็ไม่ต้องคอยหลบหลบซ่อนๆอีก ไม่ต้องคอยตกใจหวาดกลัว และต้องพเนจรเร่ร่อน
จางลั่วเฉินถลึงตาใส่นาง
เจ้า แววตาเจ้าต้องดุขนาดนั้นทำไมกัน
ลีมินหดคอและกล่าวพึมพำออกมา
ไม่ใช่ว่าเสียดายเถ้ากระดูกเหรอ ข้าว่าชีวิตสำคัญกว่านะ
จางลั่วเฉินไม่สนใจลีมินแต่ว่าลุกขึ้นช้าๆและก้าวเดินมั่นคงแล้วเดินออกไปนอกถ้ำ ฟาบ ปากถ้ำค่ายกลส่องสว่างขึ้นและมีอัคระแผ่ออกไปแล้วหายไป จางลั่วเฉินเดินออกไปนอกถ้ำใบหน้าของเขาขาวซีดมากหลังเหยียดตรงแล้วมองไปที่หัวอินพลางกล่าวว่า เจ้ากลับไปบอกประมุขน้อยของเจ้าว่าความปรารถนาดีของเขาข้าจะจำไว้ในใจแต่ว่าข้าเป็นคนที่ชอบเร่ร่อนไปทั่วทั้งแผ่นดิน ไม่ได้คิดจะเข้ากลุ่มอำนาจไหน ให้ต้องผูกมัดตัวเอง หัวอินยืนอยู่กลางอากาศในใจของเขากลับยิ้มเย็นออกมาแล้วกล่าวว่า ท่านทำอย่างนี้เกรงว่าไม่ใช่พฤติกรรมที่ฉลาดนักนะ หรือว่าไม่คิดจะพิจารณาดูแล้วเหรอ ไม่ต้องคิดอีกแล้ว จางลั่วเฉินรับรู้ได้อย่างชัดเจนถึงไอเยือกเย็นที่แผ่ออกมาจากร่างของหัวอิน ในใจกลับยิ่งหนาวเหน็บขึ้น ตอนแรกทูตดาราเฉิงเย่บอกเขาว่าเมื่อจักรพรรดิหมิงหายตัวไปแล้วประมุขของตระกูลคงก็ร่วมมือกับกลุ่มอำนาจของราชสำนักควบคุมอำนาจของราชสำนักไว้ ตอนนั้นจางลั่วเฉินเชื่อใจคงรันโยและคิดเรื่องเหล่านี้ไปในทางที่ดีแต่ว่าวันนี้ จางลั่วเฉินไม่ต้องคิดอีกแล้วเผ่านกยูงหรือตระกูลคง มีบทบาทอย่างไรในการเปลี่ยนแปลงของวังเมื่อแปดร้อยปีก่อน จักรพรรดิหมิงหายตัวไปราชทายาทตายอย่างอนาถแต่ว่าราชวงศ์สกุลจางกลับยังมีญาติในสกุลสายอื่นอีกในนั้นไม่ได้ขาดคนที่มีพรสวรรค์ พวกเขาสามารถรับเป็นจักรพรรดิคนใหม่ของประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงได้แน่นอน และทำไมคนควบคุมจัดการราชสำนักถึงได้เป็นประมุขของตระกูลคงได้กันล่ะ ทำไมประมุขของหมิงถังถึงได้แซ่คงไม่ใช่แซ่จางล่ะ คดีเมื่อแปดร้อยปีก่อนมีข้อสงสัยมากมายหลายจุดที่ทำให้จางลั่วเฉินสงสัยและรู้สึกเจ็บปวด จางลั่วเฉินดูแล้วเชิญเจ้าดื่มเหล้าดีๆเจ้าไม่อยากจะดื่มอยากจะดื่มเหล้าพิษสินะ เจ้าคิดจริงๆหรือว่าไม่ไปพบประมุขน้อยประมุขน้อยจะยอมปล่อยเจ้าไป บอกเจ้าตามตรงในใจของประมุขน้อยนั้นจะต้องได้เถ้ากระดูกมาให้ได้ มือทั้งสองของหัวอินมีเพลิงสองกลุ่มพุ่งออกไปและทำให้มิติบิดเบี้ยวเขากล่าวเสียงเย็นว่า เจ้ายอมมอบเถ้ากระดูกมาซะดีๆและเข้ากับหมิงถัง เจ้ายังจะมีทางรอดได้ หากว่าเจ้ายังดื้อดึงต่อไปก็มีแต่ต้องตายอยู่ที่นี่ ส่วนเถ้ากระดูกก็ยังคงต้องตกเป็นสู่ของประมุขน้อยอยู่ดี หากว่าเจ้าเป็นคนฉลาดก็ควรจะเข้าใจว่าควรจะเลือกอย่างไร พวกเจ้าทำพฤติกรรมอย่างนี้จะต่างอะไรกับการปล้นชิงกันล่ะ จางลั่วเฉินกล่าวมาด้วยแววตาดูถูกอย่างไม่ปิดบัง โง่งมจริงๆแค่ได้เถ้ากระดูกมาปล้นชิงสักครั้งจะเป็นอะไรไป ปล้นชิงสักครั้งก็เท่ากับเป็นโจรไปทั้งชีวิต แววตาของหัวอินมีประกายโทสะพุ่งออกมาเขาไม่กล่าวอะไรกับจางลั่วเฉินอีกมือทั้งสองประสานกันเปลวเพลิงทั้งสองกลุ่มก็ซ้อนทับกัน จากนั้นเสาเพลิงหนารัศมีหนึ่งเมตรสายหนึ่งพุ่งออกไปจากฝ่ามือทั้งสองของหัวอิน แล้วพุ่งไปยังจางลั่วเฉินที่อยู่นอกถ้ำ การฝึกฝนของหัวอินคือครึ่งเซียนขั้นที่ห้าระดับสูงสุดแน่นอนว่าเขาเองก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่งชั้นหนึ่งเช่นกัน จางลั่วเฉินยืนอยู่ที่เดิมเขาไพล่มือไปด้านหลังไม่ได้ขยับเพียงแค่ส่ายหน้าเบาๆอย่างรู้สึกผิดหวังเท่านั้น
<laughs> แค่ครึ่งเซียนเจ้ากลับคิดว่าเปิ้นหวังมีไว้ตั้งเฉยๆหรือไง
เสี่ยวเฮยหัวเราะเสียงประหลาดออกมามันยื่นกรงเล็บออกไปและสลักอักขระไว้บนฟ้าเชื่อมต่อกันเป็นค่ายกลรัศมีเจ็ดจ้างอันหนึ่ง ตูมเสาเพลิงปะทะกับค่ายกลทรงกลมและกลายเป็นสะเก็ดเพลิงลอยออกไปทันที สัตว์ที่จางลั่วเฉินเลี้ยงไว้กลับไร้กาจขนาดนี้ ฮัวอินตกตะลึงมากเขารู้สึกว่าผิดแผนแล้วรีบขี่เมฆถอยออกไปเพื่อทิ้งระยะห่างทันทีแต่ว่ากรงเล็บของเสี่ยวเฮยกลับตบไปด้านหน้าทำให้ค่ายกลทรงกลมพุ่งออกไปด้านหน้าไปกดทับฮัวอินเอาไว้ ค่ายกลทรงกลมหมุนวนอย่างรวดเร็วมีแสงสายฟ้ามากมายปรากฏออกมามันกลายเป็นมีดสายฟ้าหนามากมายโจมตีไปที่ร่างของฮัวอิน ฮัวอินรีบปล่อยเขตแดนเซียนออกไปมือก็ส่งเสาเพลิงออกไปบนอากาศเพื่อต้านการโจมตีของไฟฟ้าเอาไว้
<laughs> ค่ายกลเทพสายฟ้าขั้นที่เจ็ดของเปิ้นหวางใช่ของที่เจ้าจะต้านได้เหรอ
หลังของเสี่ยวเฮยมีปีกสีดำคู่หนึ่งงอกออกมามันบินไปเหนือค่ายกลและพ่นปราณเซียนออกไปจากปากเข้าไปในค่ายกล ค่ายกลทรงกลมสว่างขึ้นและขยายขนาดขึ้นสิบเท่ากระทั่งมีรัศมีถึงสามจ้างพร้อมกับแผ่ความคุกคามสายฟ้าที่แข็งแกร่งกว่าเดิมออกมา ในใจของฮัวอินนั้นอึดอัดมากเขาเป็นครึ่งเซียนคนหนึ่งแท้ๆแต่กลับต้องมาถูกแมวตัวหนึ่งกดอย่างนี้ยังมีเรื่องอะไรที่น่าอึดอัดไปกว่านี้อีกไหมล่ะเขาเลี้ยงลิงหกหูเอาไว้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ร้ายกาจมากแล้วและทำให้ครึ่งเซียนมากมายต้องอิจฉากันมากแต่ว่าแมวที่จางลั่วเฉินเลี้ยงเอาไว้กลับวิปริตกว่ามันกลับสามารถสร้างค่ายกลได้ค่ายกลที่สร้างขึ้นมายังร้ายกาจกว่าค่ายกลใหญ่อีกหลายเท่าด้วย และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ